มีรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับนายกเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ระบุว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการเชิญธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ก็เป็นสี่แบงก์ใหญ่นะครับเข้ามาพูดคุยปัญหาเศรษฐกิจทั่วไป และได้ระบุนะครับว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาก เห็นได้จากผลประกอบการที่ออกมา ดังนั้นจึงมีการขอร้องนะฮะด้วยการพูดคุยในลักษณะคนที่รู้จักกันนะ
อือฮึ
ว่าให้ทั้งสี่ธนาคารนั้นช่วยพิจารณาดูแล เรื่องดอกเบี้ยให้กับกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือรายย่อยอื่นๆโดยทั้งสี่ธนาคารนั้นรับปากว่าจะไปพิจารณา โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเสริมนะครับว่ารัฐบาลนั้นเห็นความเดือดร้อนกับประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องดอกเบี้ยและเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการแข่งขันด้านธุรกิจหรือมาชิงดีชิงเด่นกัน แต่อยากให้ทุกท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอยากให้พิจารณาดูว่า ช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร โดยทุกท่านก็น่าจะต้องมีการพูดคุยกันนะฮะแล้วก็น่าจะมีการคิด solution ออกมาได้
อือฮึ
ทางนี้ก็ระบุนะฮะว่าไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาว่าจะต้องให้คำตอบเมื่อไหร่เพราะถือเป็นเรื่องที่ให้เกียรติกันเนื่องจากเป็นคนในวงการเดียวกันอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีแล้วรู้จักกันดีมองตาก็รู้ใจว่าเราต้องการอะไร
อือฮึ
นะฮะทำได้แค่ไหนก็คงไม่ต้องมีการไปกดดันอะไรซึ่งก็ย้ำว่าบรรยากาศในการพูดคุยนั้นเป็นไปได้ด้วยดี
อืมครับ
นะ อันนี้ก็เป็นรายงานที่เข้ามา ล่าสุด
อือฮึ
เป็นไง
อือฮึ
อย่างนี้ถือว่าถึงลูกถึงคนไหม การทำงานของนายกรัฐมนตรี
เอ่อ เอ่อถ้ามองใน ชั้นเดียวก่อนก็คือถือว่าอ่ะโอเคละ ถือว่าถึงลูกถึงคนก็คือคุยกับแบงก์โดยตรงเลยอะนะฮะอันนี้ถ้าว่ากันนะหน้าเสือก็ถือว่าโอเคนายกคุยกับผู้บริหารแบงก์โดยตรงเลยแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเอ๊ะ
อืม
กลไกแล้วเนี่ยถึงขั้นนายกต้องมาคุยกับ ผู้บริหารแบงก์เองเลยเหรอ
ครับ
มันน่าจะมีกลไกอื่น
ก็ก่อนหน้านี้เขาคุยกับแบงก์ชาติไง
ๆอ๋อคุยกับแบงก์ชาติเหรอ
คุยกับประธานกนงไง
อ่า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 คุยไปแล้วคุยไปแล้วใช่ไหมเออเออ
แต่คุยแล้วก็ดูเหมือนมันจะไม่ค่อย
อือหือ
เอ่อลงรอยกันสักเท่าไหร่
อ๋อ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 
ใช่ไหมดูมันยังมีความเห็นที่
ครับ อือหือ
ย้อนแย้งกันอยู่
อืมอืมอม
สงสัยรอบนี้ก็เลยถึงลูกถึงคน
อ๋อ
เรียกแบงก์พาณิชย์
อืมมาเลยดีกว่า
มาคุยกันโดยตรงเลย
เออเออเออครับ
นะ ก็แน่นอนละฮะประเด็นนี้ผมว่า ประเด็นหลักเลยเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของดอกเบี้ย
อือหือ อ่า
ก็กนง.ไม่ลดสักที
ครับเออครับ
ถูกไหม งั้น คือมันก็มองได้สองมุมแหละ
อือหือ
ว่าเป็นมุมถึงลูกถึงคน
ครับ
อันนี้ถ้าฝั่งเชียร์
อ่าฮะอ่าฮะ
ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเขาก็จะมองว่าเป็นการล้วงลูก
อืมเออ
ก็คือ
ครับ
ที่ระดับนโยบายไม่ได้
อือฮึอืม
ก็ลงมาที่ระดับปฏิบัติเลย
เออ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 ใช่ใช่อ่า
ถูกไหม เออก็เอาละฮะ
ครับ
ก็สุดแล้วแต่มุมมองเป็นอย่างไร แต่นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
อือฮึ
ก็ในมุมของกลุ่มเปราะบางก็คงจะรู้สึกยินดีนะครับแต่
ครับ
ในแง่ของการวิเคราะห์
อือฮึ
เอ่อเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยว่าเอ๊ะ
อือฮึ
มันก็คือเหรียญมีสองด้านนะนะ
ครับ
คือทำอย่างนี้แล้วมันจะไปส่งผลกระทบอย่างไร
อืม
ต่อหรือเปล่า อันนี้คือถ้าในมุมของการวิเคราะห์นี่ก็อาจจะมีความเห็นต่างได้
อือฮึ
ว่ากันไป
อืม